สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะอยู่กับผมวุฒิวิถีเกษตรอีกเช่นเคยครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเลือกพันธุ์ยางพารานะครับผมที่จะนำมาปลูกในพื้นที่ของเรานะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองว่ากำลังจะปลูกยางพารานะครับผมแต่ยัง ไม่ทราบว่าจะปลูกยางสายพันธุ์ไหนนะครับผมจะเลือกยังไงนะครับผมพันธุ์ยางแบบไหนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมมีคำแนะนำให้นะครับผมเพื่อเป็นการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับพี่ๆที่กำลังจะปลูกยางพารานะครับว่าเราจะเลือกสายพันธุ์ไหนมาปลูกนะครับเลือกพันธุ์แบบไหนนะครับต้นพันธุ์แบบไหนเหมาะสมนะครับผมที่จะนำมาปลูกแล้วก็เพื่อให้เขาโตไวขึ้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมมีคำแนะนำให้สำหรับสายพันธุ์ยางนะครับผมหลักๆเลยนะครับผมที่นิยมปลูกกันนะครับผมก็จะมีพันหกร้อยแล้วก็สองห้าหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ในเขตพื้นที่ของเรานะครับก็เริ่มที่จะนำมาปลูกกันเยอะแล้วนะครับผมก็คือสายพันธุ์ อาร์ อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่นะครับผมสำหรับสายพันธุ์นี้ก็เริ่มนะครับที่จะนิยมมาปลูกแล้วนะครับผมสำหรับในพื้นที่ของผมนะครับผมแต่สำหรับสายพันธุ์นี้นะครับผมก็ยังไม่มีผลงานที่เด่นชัดมากสักเท่าไหร่นะครับผมก็สู้สายพันธุ์ หกร้อยกับสองห้าหนึ่งไม่ได้นะครับผมสำหรับสายพันธุ์ที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะมีอยู่แค่สองสายพันธุ์นะครับก็คือ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็สองห้าหนึ่งนะครับผมครับผมก็จะมีอยู่สามสายพันธุ์นะครับที่นิยมปลูกกันในช่วงเวลานี้นะครับผมแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับผมว่าพื้นที่ของเรานะครับเหมาะสมกับยางสายพันธุ์ไหนนะครับผมก็จะมีวิธีสังเกตอยู่นะครับผมก็สังเกตยังไงนะครับผมก็เราก็สังเกตจากสวนของเพื่อนๆพี่ๆชาวเกษตรกรที่อยู่ในละแวกเดียวกันกับเราเนี่ยนะครับผมก็ไปดูสวนนั้นบ้างไปดูสวนนี้บ้างนะครับผมว่า สายพันธุ์นี้เป็นยังไงสายพันธุ์นี้เป็นยังไงนะครับผมก็สำหรับพื้นที่ของผมนะครับในตอนนี้นะครับก็ผมได้บทสรุปออกมาก็คือว่า สายพันธุ์นะครับที่ดีที่สุดนะครับในเขตพื้นที่ของเรานะครับณตอนนี้ก็คือสายพันธุ์หกร้อยนะครับผม ก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับว่าดินเป็นยังไงนะครับผมเหมาะสมกับยางสายพันธุ์ไหนนะครับเพื่อนๆพี่ๆชาวเกษตรกรครับก็ไปลองสังเกตดูนะครับผมสังเกตจากสวนเพื่อนๆพี่ๆละแวกหมู่บ้านใกล้ๆเรานี่แหละนะครับผมก็เราก็จะได้รู้นะครับว่าสายพันธุ์ไหนนะครับเหมาะสำหรับพื้นที่ของเรานะครับผมสำหรับพื้นที่ของผมนะครับก็เป็นพันหกร้อยนะครับผมที่เหมาะสมมากกว่านะครับผมยกตัวอย่างนะครับผมสวนของเพื่อนผมนะครับผมพื้นที่สิบไร่นะครับผม เพื่อนผมแบ่งปลูกนะครับ สองสายพันธุ์นะครับผมในพื้นที่สิบไร่นะครับผมก็จะมีสายพันธุ์หกร้อยห้าไร่สายพันธุ์สองห้าหนึ่ง ห้าไร่นะครับผม ก็ได้ผลสรุปออกมาแล้วว่า สายพันธุ์หกร้อยนะครับผมทำน้ำยางได้ดีกว่านะครับผมก็แสดงให้เห็นชัดว่า ในเขตพื้นที่ของเรานะครับผมเหมาะสมสำหรับสายพันธุ์หกร้อยมากกว่านะครับผมครับผมก็จะประมาณนี้ครับวิธีการสังเกตนะครับผมเมื่อเรารู้แล้วนะครับผมว่าพื้นที่ของเรานะครับผมเหมาะสมกับสำหรับยางสายพันธุ์ไหนมากที่สุดนะครับผมต่อไปก็จะเป็นการคัดเลือกต้นพันธุ์นะครับผม วิธีการคัดเลือกต้นพันธุ์นะครับก็ไม่ยากนะครับผมหลักๆนะครับผมต้นพันธุ์นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสามรูปแบบนะครับผมรูปแบบที่หนึ่งก็คือยางหนึ่งฉัตรนะครับผมรูปแบบที่สองก็คือยางสองฉัตรรูปแบบที่สามก็คือยางสามฉัตรนะครับผมวิธีการเลือกนะครับต้นพันธุ์ที่จะนำมาปลูกในพื้นที่ของเรานะครับผมหนึ่งในสามรูปแบบนี้นะครับผม เราจะเลือกรูปแบบไหนนะครับผมที่จะนำมาปลูกนะครับผมสำหรับสามรูปแบบนี้นะครับผมมันก็ดีเหมือนกันหมดเลยนะครับสำหรับสามรูปแบบนี้แต่มันดีคนละอย่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีละอย่างนะครับผมทีละรูปแบบนะครับผม รูปแบบที่หนึ่งครับผมคือยางหนึ่งฉัตรนะครับผมยางหนึ่งฉัตรเป็นยังไงนะครับผมยางหนึ่งฉัตรนะครับเขาจะมีฉัตรเดียวนะครับผมนี่ครับผมยกตัวอย่างอันนี้เป็นข้อฉัตรของเขานะครับ นี่ครับอันนี้เป็นข้อฉัตรของเขาครับเขาจะมีถึงแค่ตรงนี้นะครับผมนี่ครับจากจากที่ติดตาออกมานะครับเขาจะมีถึงแค่ตรงนี้อันนี้คือยางหนึ่งฉัตรนะครับผม ยางหนึ่งฉัตรนะครับมีข้อดียังไงนะครับผม ข้อดีก็คือว่าหนึ่งเลยนะครับราคาถูกนะครับผมอันนี้คือข้อดีนะครับราคาถูกนะครับผมถ้าเราจะนำมาปลูกนะครับได้ไหมนะครับผมยางหนึ่งฉัตรนะครับก็ได้นะครับผมแต่เขาก็จะมีข้อเสียอยู่นะครับผมข้อเสียก็คือว่าเขาจะโตช้านิดนึงนะครับผมสำหรับยางหนึ่งฉัตรนะครับผมแต่ข้อดีก็จะมีอยู่นะครับผมก็คือราคาถูกนะครับแล้วก็ทำให้เราประหยัดงบประมาณในการซื้อต้นพันธุ์นะครับผม นี่ก็คือรูปแบบที่หนึ่งนะครับผมส่วนรูปแบบที่สองนะครับผมก็จะเป็นยางสองฉัตรนะครับสองฉัตรเป็นยังไงครับเขาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเนี่ยครับ เนี่ยอันนี้เป็นฉัตรที่สองครับเขาก็จะเพิ่มจากข้อตาข้อแรกขึ้นมาครับเนี่ยก็มาถึงตรงนี้นะครับผมเนี่ย ถึงตรงนี้นะครับผมสำหรับยางสองฉัตรนะครับผมมีข้อดียังไงนะครับผมข้อดีก็คือว่าเขาจะโตไวมากนะครับผมหนึ่งปีนี่สูงท่วมหัวได้แน่นอนนะครับผมเหมือนที่เราทำได้นะครับผมของสวนเรานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของยางสองฉัตรนะครับแต่ข้อเสียก็จะมีราคาบวกเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมจากหนึ่งฉัตรนะครับผมครับผมอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่สองนะครับผมส่วนรูปแบบที่สามนะครับก็คือยางสามฉัตรยางสามฉัตรเป็นยังไงนะครับก็คือต้นนี้แหละครับยางสามฉัตรนะครับผมเนี่ยมาดูฉัตรที่สามของเขานะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ ฉัตรที่สามนะครับผมเนี่ยฉัตรที่สองมาถึงตรงนี้นะนี่ครับ เห็นไหม ตรงนี้ฉัตรที่สองนะครับผมอันนี้เป็นข้อฉัตรที่สามนะครับผม สำหรับยางสามฉัตรนะครับผมก็จะมีข้อดีอยู่นะครับผมเหมือนกันนะครับกับยางสองฉัตรก็จะทำให้เขาโตไวนะครับผมโตไวมากนะครับผม สำหรับข้อเสียนะครับผม ก็เหมือนกันนะครับกับสองฉัตร ราคาค่อนข้างสูงนะครับผมสำหรับยางสามฉัตรสูงกว่าสองฉัตรอีกนะครับผมสำหรับยางสามฉัตรชุดนี้นะครับผมก็ได้ทำการซื้อมา ประมาณห้าสิบต้นนะครับสำหรับยางสามฉัตรเพื่อจะนำมาปลูกซ่อมนะครับสำหรับส่วนเราก็อยู่ที่ราคาต้นละหกสิบบาทนะครับผมสำหรับยางสามฉัตรนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นต้นพันธุ์ที่เราจะนำมาปลูกซ่อมในฤดูกาลนี้นะครับผมผมนี่ก็คือลักษณะพันธุ์ยางสามรูปแบบนะครับผมก็จะมีหนึ่งฉัตรสองฉัตรสามฉัตรนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับผม สำหรับคำแนะนำของผมนะครับที่จะ นำต้นพันธุ์แบบไหนมาปลูกนะครับผมผมแนะนำนะครับให้นำยางสองฉัตรนะครับมาปลูกจะดีที่สุดนะครับผมผมแนะนำนะครับเพราะว่าเขาจะอยู่ ในราคาที่กลางๆนะครับผมไม่ถูกไปนะครับไม่แพงไปนะครับอยู่ที่กลางๆแล้วก็ เรานำมาปลูกแล้วเราเห็นผลนะครับเราจึงมาแนะนำนะครับผมไม่ใช่ว่าผมแนะนำมั่วๆนะครับผมทำมาแล้วนะครับสองสวนนะครับผมยี่สิบกว่าไร่นะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับผมผมจึงทำคลิปนี้แนะนำให้นะครับผมก็เรานำยางสองฉัตรมาปลูกนะครับผม จะทำให้เขาโตไวนะครับไวแค่ไหนครับไวแบบสูงท่วมหัวได้ภายในหนึ่งปีนะครับผมอันนี้ก็คือหลักฐานนะครับว่าทำไมผมจึงแนะนำให้นำยางสองฉัตรมาปลูกนะครับผมก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับในคลิปแรกของเรานะครับผมที่เราทำได้นะครับผมสูงท่วมหัวได้ภายในหนึ่งปีนะครับผม อันนี้คือข้อดีของยางสองฉัตรนะครับผมสำหรับยางหนึ่งฉัตรนำมาปลูกได้ไหมได้ครับผมแต่โตช้าสองฉัตรนะครับดีที่สุดนะครับผมสามฉัตร ดีไหมดีครับผมแต่ราคาแพงนะครับผมครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมวิธีการเลือกนะครับต้นพันธุ์นะครับที่จะนำมาปลูกในพื้นที่ของเรานะครับผมเสริมอีกนิดนึงครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่มีงบประมาณน้อยนะครับผมอยากซื้อยางพาราหนึ่งฉัตรนะครับผมมาเลี้ยงไว้ก่อนนะครับผมมาเลี้ยงไว้ที่เรานะครับผมแบบนี้ก็ได้นะครับผมได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับซื้อมาเลี้ยงไว้นะครับผมให้เขาโตสองฉัตรค่อยนำไปปลูกนะครับผมแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมแต่ที่สวนเรานะครับผมเราไม่มีเวลานะครับเราไม่มีเวลาที่จะมาเลี้ยงนะครับผมก็เลยตัดสินใจซื้อแบบ สำเร็จเลยนะครับมาปลูกนะครับผมสำหรับสวนเรานะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่มีเวลาว่างนะครับผมเวลาว่างที่จะรดน้ำเขานะครับเช้าเย็นอย่างเงี้ยนะครับผม ก็สามารถซื้อมาเลี้ยงไว้ได้นะครับผมก็ก็มีพี่ผมอยู่ท่านหนึ่งนะครับได้ทำการซื้อมาเลี้ยงไว้เหมือนกันนะครับผมก็ดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับยางหนึ่งฉัตรนำมาเลี้ยงไว้นะครับผมรอให้เขาแตกสองฉัตรค่อยนำออกมาปลูกนะครับผมก็ดีเหมือนกันนะครับผมครับผมก็จะประมาณนี้ครับครับผมมาสรุปกันอีกทีฮะวิธีการเลือกพันธุ์ยางนะครับผมก็ ดูพื้นที่นะครับว่าพื้นที่ของเรานะครับเหมาะสมกับสายพันธุ์ไหนมากที่สุดนะครับผมเมื่อรู้แล้วว่าพื้นที่ของเราเหมาะสมสำหรับสายพันธุ์ไหนนะครับผม เลือกต้นพันธุ์นะครับผมต้นพันธุ์ก็จะมีอยู่สามลักษณะนะครับผมก็ เลือกดูครับผมว่าลักษณะที่หนึ่งที่สองที่สามแบบไหนนะครับผมที่ดีที่สุดสำหรับเรานะครับผมผมก็ แนะนำให้เฉยๆนะครับผมแต่สำหรับผมนะครับคือสองฉัตรนะครับดีที่สุดรูปแบบที่สองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับก็จะเป็นการแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆชาวเกษตรกรนะครับผมได้ทำการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับผมที่จะนำยางพารามาปลูกนะครับผมหรือพี่ๆท่านใดที่กำลังมองว่า จะทำสวนยางพารานะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมที่จะมาแนะนำครับสำหรับคลิปนี้ถ้าดีมีประโยชน์ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ